สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL เปิดขึ้นมาก็เห็นโลดเนาะพี่น้องเนาะ เดินทาง แล้วก็พู้น มีตีมีตีเข้าดงเข้าป่าไป <laughs> ไปอีหยังล่ะวะติ พี่น้องก็ถามมาหลายเด้ ยายจื้นมื้อนี้มีธุระ ธุระเป็นทางการ กลับมาทางบ้านโนนหวายหนองวัวซอคือเก่า คือเก่า เส้นทางหม่องนี้ขึ้นไปทางภู เขาเอิ้นว่าทางเขื่อน เขื่อนถ้ำกกดู่ ที่อดีตเจ้าอาวาสพู้นละ ที่ยายจื้นมาอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย อดีตเจ้าอาวาสอยู่เทิงถ้ำกกดู่กะหลวงปู่คำพอง มาฮอดแล้วก็เลยว่าสิคุยกัน คุยกันเรื่องหยังวะติ คือมันมีเกี่ยวกับมูลมังสังขยามรดกนี่ล่ะ ก็บ่หลายดอกพี่น้อง อ้ายน้องพี่ มาปรึกษากันดู มันสิเป็นจั่งใด มีหน่อยๆ ส่ำนี้ เฮาสิได้เท่าใด มาตั๋ว มาตั๋ว พี่น้องเดี๋ยวเห็นบ้านหลังขาวๆ อยู่กลางทุ่งนึงหั่น นั่นล่ะ <laughs> หม่องแม่ยายจื้นลงคลิปตะกี้ล่ะพี่น้อง ลงคลิปให้พี่น้องได้เห็นว่ามาหาแม่ มาอีกรอบสองก็ให้เบิ่งคือเก่าคือเก่า อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ใช้ชีวิตแบบสบายสบาย บ่ต้องไปคิดหยังหลาย ออกจากบ้าน ออกจากในบ้านในเฮือนมา กะมาอยู่ทุ่งอยู่ท่าพี้ล่ะ เดี๋ยวแม่ยายจื้นกลับรถไว้ก่อน เพราะว่ามื้อนี้มีธุระเด้พี่น้อง วันนี้มีธุระ ธุระหยังวะติ ธุระสิได้ไปเข้าเฮ็ดธุระอยู่ทางในเมืองอุดร คือเกี่ยวกับโฆษณานี่ล่ะพี่น้อง โฆษณาสปอตของบริษัทรถว่าซั่น เอาตั๋ว ว่าแต่เป็นเงิน แม่ยายจื้นเอาเบิดนั่นล่ะ ได้เท่าใดก็เอา แต่ว่าก็ให้มันคุ้มกับการทำงาน นั่นเป็นที่เรียบร้อย มาฮอดแล้วบาดนี้ สิไปหาอีแม่ก่อน กินข้าวไปบุ ได้หยังกินงายบุมื้อนี้ พี่ชายก็มาฮอดแล้วพี่น้อง พี่ชายแท้ๆ ไปพี่น้อง ยายจื้นสิพาไป ไปส่องมึงดู เขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกัน กินข้าวไป มิดซีรี ไปทางพี้ มีฮอดแง่พี่น้อง เขาเจ้าโซกันอิหยังพุ่มพุ่มพำพุ่มพำอยู่ สวัสดีจ้า มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว พี่ชายแท้ๆ พี่ของยายจื้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ็ดหยัง สิอ่อมหยังคือมีอัน
เก็บกินกับป่นเขียด
โอ้ ป่นเขียด โอ้ บ่ทรมานแท้เนาะ
ควายแม่ แข้วควาย บักหำ บักสัก
บ่แม่นแข้วควายเด้อ แข้วคนเด้อ ยายบ่ดียาย
บ่ มึงควายแหม
บ่ แข้วคนเด้อ บ่แม่นแข้วควายเด้อ
มามื้อนี้ก็มามื้อนี้ตัว ข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังได้อยู่บ้านวันศีล
เก่าล่ะพี่น้อง สวน
เอา วันศีลใหญ่
เอา
ไปวัดหัวกะมา
เอาบ่ฮู้ว่าวันศีลแหม
ทุกข่อยบ่ได้เฮ็ดหยังได้อยู่บ้านถ้าวันศีลนอนอยู่เฮือน
มื้อนี้ตุ้มพี่ตุ้มน้องคือเก่า มากินข้าว
บ่ฮู้แหม
มากินข้าว
ว่านัดกันมื้อนี้เลย
เอาไป เอาไปคนเบิ่งบ่ล่ะ
เบิ่งอยู่เป็นหมื่นแล้ว พี่น้องเบิ่งเป็นหมื่นแล้ว
เล่าประวัติได้
บ่ คนเบิ่งเป็นหมื่นสิมาปั่นอีหยัง
เห็นอีน้อยก็เห็นแหม
เออ
เจ้าคือดูแท้ยายพะนะ
ถ่ายทุกฝูงถึงค่าตัวเด้อ
เจ้าเฮ็ดผู้เดียวแต่ว่าพริกแหม เจ้าคือดูแท้ยายพะนะ อีน้อยมันเห็น
บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ หม่องเก่า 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 หม่องเก่า
ใส่มา
ว่าสิป่นเขียดจังซั่นเด้ บักสักมันได้เขียดมันเศร้า
ไถนาได้เขียด
แต่ว่าข่อยมาเก็บหมากอันนี้ไปกินกับป่น
เขียดหลายๆ แต่พวกนี้น่ะก็เก็บหาลางเทื่อมันอันนี่
เขียดอีหยัง เขียดหมูนี่บ่
เขียดอีโม่นี่ล่ะ
เอ้า
ฮะ
มาคนมาผู้เดียว
ผู้เดียวแล้วมีธุระอยู่ในอุดรอยู่ ที่ได้ไปใส่เสียงอันสปอร์ตรถเต็นท์มือสอง เต็นท์รถหยังเขาอยู่ทางอำเภอโนนสูง แต่ว่าก็สิอัดนำบุญหลงอยู่นี่ล่ะ
บ่ ปลูกบ่มีปัญญาปลูกดอกยายเอ้ย มีแต่สิเน่า
อีหยัง อีหยัง
แห้งหดดอก
ป๊าด หมากแตง พี่น้องอย่าว่าหมากอือเด้อนี่เด้อ
ว่างสิ
ให้แม่ปลูกสิ
แม่ปลูก
ปาดโธ่ เจ้าปลูกติแม่ หวยมาขอพันขอหมื่นได้เป็นหยัง
เล่าประวัติ เล่าไป
อันนี้บักแตงเด้ บ่แม่นบักอือ พูดอ่ะ มึงดูพี่น้อง อันนี้หอมแบ่งนะ แต่เดี๋ยวนี้ยังไม่แบ่งกัน ยังบ่ทันได้แบ่งอยู่พี่น้อง เป็นหอมแบ่งซื่อๆ เก็บกินอยู่สวนนี่เด้อพี่น้อง บ่ต้องซื้อ เบิ่งดู เบิ่งดู เฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้
โอ้ย ตู้ไทยแล้วบ่
ทวน ทวน เบ้ย ต้มเขียดพี่น้องเอ๋ย ป่นเขียด โอ้ย ยังมีหน่อไม้เนาะ มีอันนั้นแล้วก็มีอันนี้ อยากกินอันนั้นแล้วก็อยากกินอันนี้ อันนี้เขาคักเขาแน่บาดเนี่ย อุ้ย อาหารการกินเก็บอยู่ท่งอยู่ท่า บ่ต้องไปฮอด สิบ่ได้ปลูกในแต่ผงชูรสกับน้ำปลา เนี่ยปลูกบ่ได้ อันนี้ผักอีตู่ ผักอีตู่ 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 พุ้นน่ะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เป็นเขตเป็นคลองไผคลองมันไว้ ให้พี่น้องได้เห็น มีส่ำนี้ละพี่น้อง บ่หลายดอก โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ เห็นยามใด บักพริก
อันนั้นเฮียนพี่สาวอีหยังมาไปถ่าย แต่ก็ฮอดพออีนกขาดหน้าพุ่นน่ะ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ผู้อารมณ์ดี มีแต่หัว จักว่าหัวอีหยัง
เอาก็หัวขวัญลูกเนาะ
เออ ดีใจเด้มื้อนี้ลูกเต้ามาหา เออ ตุ้มลูกตุ้มเต้าบาดนี้ ลูกเต้ามาหาดีใจ หัว จักว่าหัวอีหยัง อารมณ์ดีตั๊ว เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจั่งพบพ้อกันอีกคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้องคอยติดตาม
เดี๋ยวสิมีอีกอยู่
มึงดู ผักกระเฉดเด้ ผัก โอ้ ผักกระเฉด ผักกระถิน เออ เอาไว้ส่ำนี้จั่งพบพ้อกันอีกคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้นพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมอย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สุขสดชื่นสมใจหวังเป็นของพี่ของน้อง ร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขตลอดปีและตลอดไป ขอบคุณ สวัสดีจ้า เอาแม่ฟ้อนแม่ เติมเติม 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 ตรับตรับตรับเติมเติม